วิบากกรรมความรักลูกหลานสายพญานาคก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะการพลัดพรากจากกันความไม่สมหวังในความรักซึ่งวิบากกรรมอันนี้เหล่าลูกหลานพญานาคต้องรับรู้ว่าเป็นสายญาณพญานาคที่จะต้องปฏิบัติเร่งบำเพ็ญเพียรสร้างบุญบารมีในการรักษาศีลให้บริสุทธิ์จิตวิญญาณนาคในกายมนุษย์จึงไม่สามารถจะครองคู่กับมนุษย์ได้จิตที่เปิดของเหล่านาคญาณเก่าที่สะสมในอดีตจะดึงให้นาคออกห่างจากมนุษย์วิบากกรรมด้านความรักจึงทำให้นาคไม่สมหวังในเรื่องของความรักแต่ยังมีหนทางที่จะทำให้นาครักกันได้ในโลกมนุษย์คือต้องเป็นนาคด้วยกันทั้งคู่เพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลในเส้นทางธรรมตามความตั้งใจขององค์ปู่พญานาคทุกๆองค์ที่ต้องการให้ลูกหลานพญานาคหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดภพภูมินาครักมากปรารถนาแรงสุดลึกซึ้งยิ่งนักรักอย่างเข้าใจรักอย่างนาคยากนักที่จะหาได้จากโลกมนุษย์วิบากกรรมของนาคจึงมักเกี่ยวกับความรักผิดหวังไม่สมหวังรักรักเลิกเลิกเพราะไม่มีรักใดดีเท่ารักที่เคยมีมาในภพนาคหากไม่ใช่คู่ตนที่ตามกันมาเกิดก็ต้องตามหารักนั้นอยู่ร่ำไปสุดท้ายก็ต้องพบแต่ความว่างเปล่าหนทางตัดวิบากกรรมให้เบาบางคือการได้สร้างวัดสร้างพุทธศาสนาสร้างศาสนสถานทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารักษาศีลภาวนาชีวิตจะพบกับความสงบสุขตอนนี้โชคดีนักได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาแล้วจงใช้ภพนี้ให้เกิดประโยชน์ทางธรรมและสร้างบุญกุศลให้ตนต่อไปเถิดขอขอบคุณลี้ลับในศรัทธามิติใต้บาดาลขอบคุณเจ้าของบทความและนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาวเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ